ไงอินเทอร์เน็ตกู ไอสัตว์เปิดมาก็เหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ยกากชิบหายมาลุยกัน War Thunder นะครับไม่ได้เล่นมานานมากหลังจากที่ได้กำลังใจนะครับดูรถถังมาเยอะมากโอ้ยรถถังประเทศนั้นประเทศนี้สุดท้ายแล้วเราก็เราอยากได้รถถังสองประเทศก็คือญี่ปุ่นกับอเมริกานะครับก็ยังคงไม่เลือกรัสเซียอยู่ดีนะครับไม่เอารัสเซียกับจีนนะครับไม่เอานะไม่ชอบพวกแม่ง <laughs> ไอหยอกหยอกหยอกนะครับนี่มันด่าอะไรครับเนี่ย หลังจากที่กูไม่เล่นมานานแล้วกลับมาเล่นนะครับก็รู้สึกว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับเรามาขอแบบเนิบๆก่อนนะครับค่อยๆเล่นนะครับไม่ใช่มาแบบโป้งปล้างปล้างปรุงเลยนะนะครับหัวใจจะวายเอานะครับผมแต่ผมรู้สึกว่ารถถังอเมริกาเนี่ยนะครับได้รู้สึกว่าเล่นดีขึ้นนะครับรู้สึกว่าแรงขึ้นเยอะนะครับหลังจากที่เหมือนสะกิดตีนแมวนะครับตอนนี้ก็กลายเหมือนกับสะกิดตีนหมานะครับ ก็แรงขึ้นอะแต่แรงขึ้นมานิดนึงอะประมาณน่ะก็ขอแยกขบวนเลยแล้วกันนะครับเราไปติด เฮ้ย ทำไมมีควันอะไมเฟนรู้เยอะไมเฟนรู้เยอะใช่ไหม ไมเฟนรู้เยอะใช่ไหมเราถอยก่อนนะครับผมน้อยระเบิดมาลงก่อนนะครับแล้วเราค่อย โอ้โหเยี่ยมมากกู้แล้วครับพี่น้อง ใครที่เคยเล่นใครที่ไม่เคยเล่น War Thunder นะครับไอ้ควันเนี่ย นะครับมันก็คือไอ้การทิ้งระเบิดนั่นเองนะครับเหมือนกับ เขาเรียกว่านะ เขาเรียกว่าปืนครกกับปืนครกปืนครก แบบยิงปืนใหญ่อย่างนั้นอ่ะ อ้าวศัตรูจะไม่ตายเลยครับพี่ ผมไม่ระเบิดแล้วครับ ผู้ใดอ่ะ เฮ้ย ยิงกูระเบิดมาเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับโอ้โหมึงเห็นเพื่อนกูไหมครับมึงตาบอดเลยครับ เครื่องบินใครอ่ะ ฝั่งตรงข้ามเหรอ เอาเครื่องบินฝั่งเรานะครับ ออกมาเลยอีฮาบินเตี้ยซะขนาดนั้นอีเวน อ๋อเอาเครื่องบินฝั่งตรงข้ามเหรอครับ โดนสิครับ โดนไหนสิครับ โดนดอกหนึ่งก็ยังดีนะครับโอ้ ยิงต้องเยอะโดนแค่ดอกเดียวเอาฮิต30อ้าว โดนไป2ดอกแล้วครับหรือว่าเน็ตมันดีเลยวะ <laughs> ไอ้เหี้ยตกควายสัตว์ไอ้สัตว์เครื่องบินตกสะกิดนิดหน่อยถ้าเป็นตกไอ้ห่าเดี๋ยวประสบการณ์มันน้อยไงไม่เคยบินเลยดิเราอ่ะ beginner ไอ้เหี้ยเครื่องบินตกเครื่องบินนั่นมันมาอย่างเงี้ย โอ้กูไม่เล่นแม่งแล้วไอ้เหี้ยเลิกเล่นดีกว่าเราเลิกเล่นเถอะไอ้สัตว์เกมผัวก็ดอหมาเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะไม่สะบัดแล้วนะกูจะไม่สะบัดแล้วนะกูจะไม่สะบัดแล้วนะโอ้โหเหี้ย ไอสัตว์ทั้งสองด้านสามคันมีแต่ประเทศเยอรมัน เหมือนกันหมดเลยเหี้ยต่างกันแค่สกรีนไอตรงนี้มันฝั่งศัตรูวิ่งมาด้วยไม่ใช่เหรอเอ้ยไพ่ โอ้ยอีหือไอชิปเวงก็บอกปืนแม่งจ่อกูก่อนเลย ใครยิงโอ้ย โอ้ยเฮ้ยบอย อ้าวระเบิดไปแล้วนะครับอินเดียสโลไลท์สัตว์ก็บอกเลยโซนเนี้ยไอ้เหี้ยไม่ขยับไปสัตว์เน้นจอดยิง เฮ้ยกูมาไกลเกินไปเปล่าวะ เฮ้ยกูยังไม่มาเลยทำไมกูมาแล้วเนี่ยอยู่ดีๆรูตัวมันก็หลวมเออเหี้ยอยู่ดีกูก็ขยับมาเองนะเฮ้ยกูยังอยู่โซนหลังภูเขาอยู่เลยนะไอ้เหี้ยซุ่มเป็นหมีเลยสัตว์ ข้างๆเราเหรอโอ้โหหลังเขานู่นนะเดี๋ยวก็โผล่มาแล้วครับเชื่อผมได้เดี๋ยวก็โผล่มาได้พวกนี้มันนิสัยไม่ดีนะครับพ่อแม่มันไม่รักนะครับชอบมาสวนตูดผม เจอแล้ว โอ้โหกูบอกเลยแม่งก็มาประสบการณ์ไอ้สัตว์ ตรงนู้นมีเหรอครับ มีจริงๆด้วยมีจริงๆมีจริงมีจริงๆไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วมีจริงๆเอาที่ไหนวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ มีจริงกูเห็นไม่ขยับอยู่ไอ้สัตว์ เฮ้ยยังไงมันเห็นกูแล้วเวรเลย อยู่ไหนเอ้ยเฮ้ยอยู่นั่นมาอยู่นั่นเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยมาอยู่หลังป่านู่น ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วกูต้องถอย เออแม่งเอ้ยเอาสักมิดเลยสัสโอเคไปดูเกมไปละนะครับหลังจากที่ไม่ได้อัปโหลดมานาน นะ ไม่ชอบไม่ชอบชอบไม่ชอบอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับแบบผมทำคลิปอย่างเงี้ยก็ช่วยผมแบบให้ผมพัฒนาอะไรก็บอกผมได้นะครับถ้าผมขยันพอผมก็จะพัฒนาให้นะครับ ไปแล้วซีเกมเจอกันครับผม